อย่าจมเด้อ ว่าเมื่อเด้อ
แสดงว่าพี่นายท้องนะครับ มับก็ให้สวัสดีครับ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 ทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดของโอฮาน่าแหละโอฮาน่าแบบว่าไม่มีอะไรทำจัดๆตอนนี้ดิวก็เลยแบบว่าอยากไปข้างนอกอยากไปเที่ยวก็เลยให้พี่ไนท์ search มาว่าพี่ไนท์อยากไปไหนว่าจะพาพี่ไนท์ไปเที่ยวก็ได้มาที่หนึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอยุธยาเขาไม่รู้ว่าที่ไหนอ่ะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวไปถึงก็รู้เองอ่ะแต่รู้ว่าวันนี้จะไปอยุธยาแน่นอนเป็นงานเกี่ยวกับงานไทยอ่ะงานแบบแต่งตัวไทยๆอ่ะเราก็เลยแบบว่าจะแต่งชุดไทยไปงานนี้กันนี่ให้ดูพี่ไนท์นี่
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเหรอนี่แค่ครึ่งท่อนบนนะเนี่ย
ใช่เครื่องท่อนบน
โหแต่ว่าแบบชุดไทยนี่ทะลักมากเลยตัวเองอ่ะ
ไม่มันเป็นเกาะอกไงแล้วถ้าจะดึงขึ้นหมดมันก็ไม่ได้ใช่ปะล่ะ
เหรอโป๊มากอ่ะเขาเซ็นเซอร์ให้
ดูดิ โอ้ยแย่ว่ะ ข่อยไปใส่สิ้นอยู่คุณ
โอเคครับก็เดี๋ยวว่าจะไปเดินทางแล้วเพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นแล้วประมาณ6 โมงก็เดี๋ยวจะไปขับรถอีกประมาณ40 นาทีนะครับ40 นาทีก็จะถึงไอ้งานเนี้ยก็เดี๋ยวดิวจะตัดให้แบบว่ากระชับกระชับเลยก็คือแบบถึงนู่นเลยทีเดียวก็จะได้ไม่ต้องแบบมานั่งรอกันนะฮะ Let's go โอเคฮะตอนนี้ก็ดูพี่ไนท์แต่งตัวเป็นอเจ้าไปแล้ว
อุ้ยมันน่ารักนะเว้ย
มันคืองานอเจ้าเนี่ย
ไม่มันคือมันแบบว่ามันเป็นงานที่แบบว่าต้องใส่ชุดไทยใช่ปะล่ะก็จะแต่งให้เข้ากับประเพณีนะคะ แต่งให้เข้ากับ
ไหนประเพณีนะประเพณีไทยเขาแต่งนมทะลักงี้เลยนะ
ก็เอาก็แต่ก่อนคนสมัยแต่ก่อนยิ่งไม่ใส่เสื้อในเด้อจะบอก
อ๋อพวกนางในอะไรอย่างงี้นางสนมวาซ่าน
เออ
ไม่เป็นไรนี่แหละโชว์ไป ของมีของดีเราก็ต้องโชว์หน่อยนะ ไปแหละโอเคครับเดี๋ยวขอขับรถก่อน โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วฮะเราก็ต้องมานั่งแต่งตัวให้ นางรำเรา
ทำไมพูดเหมือนแบบลำบากขนาดนั้นนะ
เหมือนจะไปรำถวาย ไปบนอะไรไว้ปะเนี่ยอันนี้ชื่อแม่องค์หญิงอะไรครับ
แม่หญิงไหน
แม่หญิงไหนแห่งเมืองปทุมธานีศรีนครนะครับวันนี้จะมาบุกอโยธยาแต่งตัวตั้งแต่4 โมงเย็นนะครับถึงตอนนี้ก็ยังบ่แล้ว
อย่าจมเด้อ ว่าเมื่อเด้อ อย่าสูจมเลยเด้อยังเมื่อย สู่เข็มขัดมันใส่
ปวดฉี่ ตอนนี้ปวดฉี่มากเลยเนี่ย
ปวดเหนียวกับปวดเหนียวจ้าจ้าของน้ำกับจากจะใส่
ปวดฉี่มากเลยตอนนี้โอเคครับตอนนี้เราก็ถึง งานจะไม่ถึงงานก็ไม่ถูกดิเพราะว่ามาจอดไกลมากก็เกือบถึงงานแล้วกันอยู่ในแบบเหมือนจะเป็นมหาลัยนะครับเป็นมหาลัยแบบราชภัฏอะไรอย่างเงี้ยไปฮะก็เดี๋ยวเราเดินย่ำตอกพาแม่หญิงไหนปทุมธานีศรีนครเข้าเมืองอโยธยาแป๊บหนึ่งนะฮะ เข้ามาในงานแล้วหลักๆเลยก็คือจะเป็นแบบว่าออกแนวแบบถนนคนเดินนะอันนี้เดี๋ยวให้ดู
ใช่ จะเป็นแนว
ก็จะ ใช่ตลาดนัดใหญ่ๆอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะมีแบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเราเนี่ยจะมาทำการแสดงโชว์
ใช่เราจะมาลำนะคะเพราะว่าคนในที่นี้ไม่มีใครใส่มาเลย
ใช่เราจะทำการรำฉุยฉายนะครับโชว์ตอน 5 ทุ่มครึ่ง ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูฮะว่ารวมๆแล้วมีอะไรบ้าง
นี้มีคนใส่เหมือนเราแล้ว
ไหน
คุณยาย
โอ้ยไงคุณยาย
เราตรีมเรามันแน่นอยู่แล้ว
ใช่
แล้วอยากจะบอกว่าเอาจงกระเบนมาให้พี่ดิวแล้วแต่พี่ดิวไม่ใส่
ลุ่มล่ามจัดอะ
ไม่คือแบบทำไมอ่ะ
มันลุ่มล่ามนี่เป็นบรรยากาศถ่ายรูปเวลาเราถ่ายรูปเราก็จะเห็นตรงนู้นนะครับ เห็นปราสาท เขาหินพนมรุ้งไปฮะเดี๋ยวขอถ่ายรูปให้พี่นายแป๊บหนึ่งนะ เอางี้ก็คือสรุปว่าที่เนี่ยดิวอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะแล้วกันแต่ว่าบอกเลยว่าที่เนี่ยคือของกินเยอะมากแล้วก็ผู้หญิงสวยมากแล้วก็ อาหารอร่อยมากดิวไม่ถ่ายเยอะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเสียงเว้ยเป็นเพราะเสียงมันแบบเขาค่อนข้างเปิดเพลงเสียงดังมากเลยนะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยก็ยังแบบว่าโวกเวกโวยวายแบบใช้ได้เลยเดินไปเดินมาสักพักหนึ่งก็เหนื่อยหน้าก็จะมุยแล้วก็ไม่ค่อยอยากถ่ายกันนะครับให้ดูพี่ไนท์ พี่ไนท์ก็มุยมากแล้ว
มันเหนื่อยมากๆทุกคนคือมันเหนื่อยแล้วก็คนเยอะแล้วก็จะรีบอะไรทำอะไรเสร็จแล้วเราก็จะรีบออกแล้วเพราะว่ามันก็กลัวอยู่นะแอบกลัว
เสร็จแล้วเดี๋ยวเนี่ยจบจากนี่เดี๋ยวกินขนมจีนก่อนแวะกินขนมจีนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้วฮะไม่รู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้หรือว่าขากลับจะเจออะไรอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟุตต่อไปจะเป็นอะไรก็เท่านี้ก่อนไว้เจอกันฮะฟุตหน้า
วันต่อมา
วันนี้เป็นวัน Merry Christmas นะเป็นวันที่ซานต้าเขาส่งของขวัญกันอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวกับประเทศไทยหรอกแต่ว่าประเทศไทยเราอยากจะ fever ไปกับเขาด้วยก็ขอเชิญคุณแซนดี้ครับ <laughs>
ดู
หนูน้อยหมวกแดง
ไม่ใช่ เขาสวยไหม
สวยทำไมผมยาวไวจัง
ก็เขาไว้
<laughs> เมื่อกี้ขึ้นไปผมยังสั้นอยู่หนูทำอะไรต่อผมเหรอ
ไม่ได้ต่อผม
อุ้ยสีแดงแรงฤทธิ์งาม โอเคก็วันนี้ก็จะสิ้นปีแล้วใช่ไหมก็เลยคิด อยากจะไปตรวจสุขภาพประจำปีหน่อยที่โรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลที่ทำขานั่นแหละแต่ว่ามันมีแบบว่าตอนไปเอ็กซเรย์แล้วก็ไปเจอเขาก็ไปเจอพวกแผนตรวจสุขภาพประจำปีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเขาไม่เคยตรวจเลยเขาก็เลยอยากตรวจบ้าง
ตัวเองถ้าสมมติ ว่าเขาไปตรวจแล้วเขาเจอมะเร็งอะ
ก็ดีก็ได้เจอเร็วได้รีบรักษาอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแล้วถ้าสมมติว่าเจอปุ๊บเขาแบบนอยเขาแบบเสียใจเขาแบบเฮ้ยทำไมอะอะไรเงี้ย
นั่นแหละถ้าตัวเองเป็นมะเร็งก็ไม่เป็นไรดีกว่าเป็นมายิง
ไปเก็บของก่อน
โอเคครับก็เดี๋ยวจะไปโรงพยาบาลก่อนเดี๋ยวเสร็จจากโรงพยาบาลแล้วก็จะไปไหนก็เดี๋ยวเขากันตัวเองมานี่ดิตัวเอง <laughs> มานี่กัน หันหลังมาให้เขา <laughs> เดี๋ยวมาเอามาใกล้ๆเขา <laughs> ถึงป้ายออก
ไม่ ยังไม่ได้เอาออกไงต้องเอากรรไกรตัดมันดึงไม่ได้
ใกล้ๆตัดอีก
นี่ชุดไปโรงพยาบาล
ชุดใหม่จัดยังไม่ได้ซักเลย
ชุดไปโรงพยาบาล
นั่นแหละโอเคครับก็เดี๋ยวไปโรงพยาบาลกันก่อนค่อยว่ากันว่าเราจะไปทำอะไรต่อเนาะไปครับโอเคถึงแล้วครับบางประกอบรังสิตคลอง2โรงพยาบาลเจ้าประจำของดิวเองและก็ของนายด้วย
ห้ามถ่ายตัวเองโอ้ยถูไปตัดเลย หมูยังแต่งตัวไปแล้วนะใส่ผมก่อน เวียงอะ
โอเค ตอนนี้ล่ะแล้วเดี๋ยวตอนนี้คือหิวมากเลยนะเพราะว่าก่อนจะมาตรวจเหมือนเขาเขียนว่า ให้ห้ามงด
เข้า
ให้งดข้าว6ชั่วโมงก็งดมาแล้วตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้กินอะไรเลยก็เดี๋ยวจะ
นี่มันไม่กล้าเขาไม่กล้ากินน้ำอุ้ยตัวเองไม่ต้องหันมา
ไปรีบ <laughs>
โอ้
โอเคก็ไปเข้าโรงพยาบาลกันมีอีกเรื่องนึงที่จะบอกตอนนี้คือถ่ายกับ GoPro กลัวว่าพอเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วว่าเขาจะไม่ให้ถ่ายเลยจะเปลี่ยนไปถ่ายบนมือถือแทนนะครับในมือถือเขาให้ถ่ายแน่นอนโอเคครับไป
รู้สึกเป็นตัวประหลาดในโรงพยาบาล
ตัวประหลาดในโรงพยาบาลเหรอ
ใช่ ทุกคนมองเต็มเลย <laughs> กระโปรงมันเกะกะเขาอะ
ทำไมนะลองยืน
มันดีดขึ้นเอง
อ๋อ
แต่
มันปลายแข็งไง
ว่าเราใส่กางเกงอยู่เราใส่กางเกงข้างในนะคะเราไม่ได้แบบโป๊มานะคะ
ไม่โปครับไม่โปตัวเองต่อไปเป็นการเจาะเลือดนะครับยานบอ
ไม่ยานเพราะว่าเขาเจาะบ่อยอยู่ เขาตรวจเลือดทุกปีจะบอกให้
เจาะ อะไร
ตรวจทุกๆแทบทุก6 เดือนทุกปีอะแต่ตัวไม่เคยตรวจเลย
เขาเป็นเอดส์ถ้าเขาเป็นเอดส์ตัวเองทำไง
อยู่ ก็กินยา
ตัวเองก็ต้องติดถ้าเขาเป็น
ก็กินยาด้วยกัน
ตัวเองก็กินยา
ใช่
อ่าเกาแน่นๆนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แล้วทำตึงอย่างนี้นะ
เอาแล้วแล้วเอาเลือดชั่วออกเอาแล้ว
<laughs>
โอ้โหเบิ่มเริ่มเลย
หนึ่งนะคะ
โอ้โหไม่นิดแล้วครับเข็มขนาดเนี้ย <laughs> โอ้โห โอ้ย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 โอ้เต็มหลอดเลย โอเคโอ้โหเลือดดำปีนะครับ ถึงกับต้องเบิร์นหน้านี้เลย <laughs> เรียบร้อยจบแล้วสุดยอดเก่งมากจังไดบ้าง
ที่กลางแขน
ไม่คิดว่าเขาจะเอาเยอะขนาดนี้นะเอาเลือดไปต้องไปเยี่ยวให้เขาต่อต้องไปเอาเยี่ยวให้เขานะครับตรวจว่ามีโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะไหมแล้วก็ตรวจยาเสพติดนู่นนี่นั่น
เขาจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นหรอกเอาไว้ครับไปเยี่ยวให้หมอ ไม่ <laughs> ใช่ไปเยี่ยวให้หมอ ไปเยี่ยว
ไปเยี่ยม
ให้คุณหมอตรวจ ไปฉี่ให้คุณหมอตรวจก็ได้ไปครับโอเคครับเสร็จแล้วตรวจสุขภาพเสร็จแล้วตอนนี้หิวมากเดี๋ยวต้องรีบไปหาข้าวกินก่อนส่วนเรื่องไอ้พวกค่าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะกลับบ้านก่อนเพราะว่า ถ้าเราอยู่รอหมอเราต้องรอประมาณ45นาทีเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รอเนี่ยให้เขาส่งผลมาทางไลน์แล้วเดี๋ยวเราอ่านเองก็ได้ครับได้เหมือนกันเราไม่ต้องรอหมอเราตรวจเสร็จแล้วก็ออกมาเลยอะไรอย่างงี้โอเคเราค่อยไปดูพร้อมกันนะตอนแบบท้ายๆคลิปแล้วกันว่าสุขภาพเราเป็นยังไงกันบ้างโอเคตอนนี้ไปหาข้าวกินนะครับหิวไม่ไหวแล้วครับพี่ไนท์งงแงละ
สรุปผลออกมาก็คือได้กินยาทั้งคู่จ้ะ
ป่วยครับ สรุปคือป่วยทั้งคู่ไปเจอกันร้านอาหารนู่นร้านอยู่นู่นเล็กๆตัวร้านมั่วปลาร้าครับอันนี้คือร้านที่ดิวชอบเป็นแบบว่าการส่วนตัวพาแม่ๆพาใครมากินหมดแล้วตัวเองเคยมาแล้วใช่ไหม
ไม่ยังไม่เคย
จริงเหรอ
จริง
เคย
ตัวยังไม่เคยพาเขามาพาใครเคยพาใครมาหรือเปล่าแล้วมโนเป็นเขา
เคย มุกเดิม <laughs> เล่นบ่อยมากตัวเองเล่นบ่อยมากเขาต้องทำไงเขาต้องกระตกกระตากไหม
ตัว ไม่เขาไม่ได้พาใครมาเขาพาตัวเองมาคนเดียวคนแรกเลยเชื่อไหมนี่เป็นครั้งแรกเลยปกติเขาไม่พาเขามาใครมานะถ้าไม่สำคัญนะอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าจะเอาใจผู้หญิงมันต้องพูดแบบนี้ดูแบบเฮ้ยเราเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราเป็นครั้งแรกแต่ผู้หญิงเขาก็จับทางผู้ชายถูกหมดนะครับมันก็นั่นแหละยอมรับไปตรงๆแหละว่าพาเมียเก่ามาอะไรเงี้ยจะได้จบ
พากิ๊กพากักอะไร
เออ เอาเวลาไปคิดอย่างอื่นดีกว่านะ
แน่นั่น
ทำงานทำการ
นั่น
โอ้มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ส้มตำมาแล้ว
ดี
ชิมกันไปทีละอย่างนะฮะ
ไม่รออะไรแล้วนั้น
กินเลยนี่พระเอกของเขามาแล้วส้มตำทอดเยี่ยมนะฮะ
ขอบคุณค่ะ สมคำล่ำลือ
ของความล่ำลือฮะ งั้นดิวขอพระเอกขอชิมพระเอกก่อนเลย เป็นส้มตำทอดพระเอกสำหรับดิวนะสำหรับคนอื่นอาจจะไม่ชอบเพิ่งเขี่ยเข้า
ไม่ เลย
ไปฮะ หมับเขาให้
ขอบคุณค่ะ
ดีงาม มีไก่กับแหนมมาเพิ่มจัดแหนมเท่าหน่อย มันๆเลยนะ ดีโอเคประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวกินก่อนไม่ไหวอะ เจอกันที่ตอนกินเสร็จเลยไป639 บาทครับไม่แพงร้านนี้ กินไปเยอะพอสมควรทาดา เละเทะ
เมื่อกี้ไอแอลทักมาบอกว่าเขาลง story ใช่ไหมชุดนี้ต้องกินสเต็กแล้วป่ะคนบอก
อ๋อแต่งชุดนี้ต้องกินสเต็กด้วย โอเคกินเสร็จแล้วห่อกลับด้วยได้ไก่มาถุงหนึ่งเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปออฟฟิศกันดีกว่าวันนี้เขาเหมือนว่าวันนี้เขานัดไอแอลไว้จะถ่ายคลิปให้มันคลิปนึงนัดกับมันไว้เมื่อวาน
โอ้ยแต่ว่าวันนี้ ยังไม่เสร็จภารกิจนะ
ทำอะไรอีกอะ
เนี่ยตัวเองอะทำเป็นลืม ต้องถ่ายรูปให้เขาก่อน
อ๋อโอเคแวะไป
ถ่ายรูป
แวะไปถ่ายรูปแป๊บเดียวถ่ายรูปแป๊บเดียวครับถ่ายมันนานไม่ได้เดี๋ยวตีกัน
พี่ที่โรงพยาบาลถามว่าจะไปเที่ยวต่อเหรอคะตรวจเสร็จแล้วจะไปเที่ยวต่ออ๋อไม่ค่ะชุดมาโรงพยาบาล
ชุดมาโรงพยาบาล หนูน้อยหมวกแดงชัดๆโอเคฮะไปน่าจะถึงห้างใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปให้พี่นายก่อนแป๊บเดียว นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศจะเป็นแบบว่าไฟดวงๆเยอะๆหน่อยตรงนู้นก็จะมีนะมีแบบว่าไฟรูปธงชาติด้วยแถวนู่นตรงนี้ก็ไฟหมดเลยอันนี้เป็นห้างนะเนี่ยเขาเหมือนเขามาจัดไฟอะไรอย่างเงี้ยให้คนถ่ายรูปกันนะคนก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะก็จะมีพริตตี้เป็นพริตตี้รถ MG นะครับอันนี้รุ่น MG
ไม่ <laughs>
โอเคฮะถึงเวลาต้องทำหน้าที่ของสุภาพบุรุษแล้ว
เรามาดูกันว่าวันนี้พี่ดิวจะโดนสาปกี่รูปนะคะ
หลายอยู่แหละไม่มีตากล้องคนไหนเขารับอารมณ์นางแบบได้เยอะเท่าเขาแล้วล่ะ
แต่ตัวก็ต้องเขาเป็นนางแบบคนเดียวของตัวไง
จ้ะไปถ่ายรูปก่อนพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งไปฮะ ตอนนี้คือรัวจัดเลย โอ้โห153 รูปนะครับตอนนี้ ไปเรื่อยๆเลยครับเต็มตัว รัวๆรัวๆรัวอย่าหยุดรัวอย่าหยุด โอ้โหรัวจริงโอเคครับเสร็จแล้วจบแล้วฮะถ่ายรูปก็เดี๋ยวไปออฟฟิศกันไปเจอกันที่ออฟฟิศเมื่อกี้แวะกลับบ้านมันแป๊บนึงให้พี่ไนท์เปลี่ยนชุด เนี่ยอาบน้ำมาสวย ออฟฟิศล็อกเหรอ เดี๋ยวโทรตามไอแอลแป๊บนึง นู่นมันมานู่นแล้วนู่น
เฮ้ยมันกินเบียร์ว่ะ
กินเบียร์กันเหรอ
เออไอเบลไอเอลกินเบียร์
กินเบียร์เหรอ
ว้าวกินเบียร์เหรอ
อ๋อเอลทำการทดลองพี่ดิวมาช้าเป็นนิดเดียวเองนะเอลเล่นของเล่นไปแล้ว
ถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
ถ่ายเสร็จแล้วเมื่อกี้เลย
เอานี่ไงก็เนี่ยมาคุยกับคนดูว่าจะมาถ่ายให้มึงเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
โอเคทุกคน
ไม่ตามอ่ะ
ไปติดตามได้ที่ช่องเอลแซมนะคะ
แอบ tie-in
tie-in เพราะว่าตอนแรกอะพี่ดิวบอกว่าจะมาช่วยแล้ว
เล็กๆใช่
เอลก็กะว่าเอ้ยพี่ดิวกับพี่ไนท์ไปที่อื่นแล้วหรือว่าเขาไม่ว่างก็เลยถ่ายเลยเอลไม่โอเคเลยการที่เขาแต่งตัวสวยแล้วกินส้มตำ ไม่แบบว่าเขาปกติเขากินส้มตำอยู่แล้วแต่เราก็แบบเฮ้ยวันนี้เขาอาจจะแบบพิเศษขึ้นก็ส้มตำเหมือนเดิม
นี่ไงมาไม่ทันจริงด้วย ว่าจะมาช่วยถ่าย
โอ้ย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 มาเอาอันนี้มา
ไม่ทันแล้ว
สวัสดีครับพี่
โอ้ยเด็กพม่าเหรอเนี่ย
ครับพี่มา
อ๋อ
ช่วยงานครับ
อะไรนะ
มาช่วยงานครับ
อะไรนะ
มาช่วยงานครับ
อ๋อ <laughs> พูดชัดจังอ่ะ
เวลาทุกค้าที่ตั้งใจครับจะออกมาช้า
อ๋อ อ๋ออันนี้คนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนพม่าครับ
อ๋อนี่พี่ก็พูดพม่าเป็นเหมือนกัน
อ๋ออย่างสีเหลือง
Yellow
อ๋อมะม่วงฮะ
mango
โอ้ถ้าปือ
ลูโม่ฮะลูโม่
<laughs> บ้าบอพี่ตลกนี่ตลกอย่าเลยนี่โหตาเก๊ะเกิน
มึงอะตลกใส่กูก่อนเลยอ่ะ
<laughs>
มาถึงก็พูดไม่ชัดเลยอ่ะ
คิดอยู่เลยเกะขาเกะขาพี่นี่ถือกล้องมาโห
เออ เห็นแล้วขี้มูรอแล้วเหรอขี้มูรอแล้ว
แต่ว่านี่มีอะไรจะบอก
มีอะไรจะบอก
ช่องผมจื้อ500,000 sub แล้ว
<laughs> เอาจริงเหรอ
จริงผมไล่บอกทุกช่องเลย
แล้วเหรอ
จริง
โอเคก็ช่องกูอีก 4,000 จะ 200,000 ละ โอ้โห
ดีใจ
พวกเราจะโถไปด้วยกันว้า
ว้า
ประมาณนี้ละกันก็ไม่ได้นี่แล้วว่าจะลากฟุตยาวๆเขาหน่อยถ่ายกับเอล ก็ไม่ได้ถ่ายแล้วสรุปจบแค่นี้ก็ไปเจอกันต่อพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีไปทำบุญด้วย
ทำที่ไหนอะ
อุ้ย
ทำบุญ แม่เขาส่งตังมาให้แล้วก็ไปทำบุญที่คลองหกแล้วก็ธรรมศาสตร์2ที่
บุญวัด
บุญ เลี้ยงเด็กกำพร้า
อ๋อ
ก็พวกหนู
อาหารกลางวันอะไรเงี้ย
ใช่ นี่มึงจะเอาตังค์แม่กูด้วยเหรอเนี่ยเอาตังค์จากกูไม่พอใช่ไหม
พวกหนู
ผมไง
พวกมึงไม่กำพร้าพวกมึงมี
เขา กำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่เลย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ไม่เขาก็เลี้ยงอยู่ไงเขาก็
เมื่อกี้ดึงดราม่าด้วยดึง
ใช่
บ้าแล้วอ่ะ
ตึ้งตึ้ง
ไม่ดราม่าจะเอาเงิน
เออ อุ้ยนี่5 ทุ่ม
เยี่ยววันนี้อยู่นะฟิตกลางดึก
5 ทุ่มมาออฟฟิศอ่ะดูดิโคตรดีดขนาดไหนอ่ะ
เพราะว่า เราตั้งเวลาไว้ว่าเราจะมั่วสุมกันวันนี้
อันนี้มึงไม่น่าพูดคำว่ามั่วสุมนะทั้งที่แบบมึงถือแบบขวดน้ำนักกีฬาอยู่นะ
นี่ถังที่สองนะ
อุ้ยดีผิวดี
วันนี้ฉีดไปกี่รอบแล้ว
ถูกต้อง
อุ้ยวันละ6 ลิตรเลยปะเนี่ย
อุ้ยฉีดทุก10 นาที เนี่ยก็เลยซื้อนี่มาเป็นเครื่องพ่นไอน้ำกูอาจจะตัดติดตั้งไว้แล้วก็ติดตั้งตรงนี้แล้วก็ให้มันพ่นตรงนี้เลยแล้วก็
อ่ะ อ๋อ จะได้ชื้น
คิดตลอดเวลา
<laughs> ชื้นตลอดอ๋ออ๋อ
นี่คนหรือต้นไม้
เออ
ต้นไม้หรือเปล่า
ความจริงเฮ้ยดูฟันกองตอง
ไหน
หนึ่งสองสาม
นี่ร้านเดียวกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่สีเดียวกันเฉย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอออยากไปผ่าฟันคุดเหมือนกัน
ไปผ่าต้องผ่าเลย
ต้องผ่าต้องผ่า
เขาบอกว่าเก็บไว้นานๆอ่ะเหมือนจะทำให้จิตใจเราคุดด้วย
อ๋อใช่เป็น
เก็บไว้นานๆมันจะบั่นทอนหัวใจ
ใช่อนาคต ใช่ใช่
ถูกต้องเหมือนหัวใจกับฟันคุดก็
โอเคบันทอน
ใช่
เหมือนกันเปรียบได้ดังขบวนรถไฟ
มันจะบั่นทอนหัวใจ
เปรียบได้ดังขบวนรถไฟ ลองไปฟังเมื่อกี้นี้ตุ๊กตาตัวเล็ก
กูไม่ชินมึงใส่รีเทนเนอร์จริงๆนะเนี่ย มันเท่ไปอ่ะ
น่ารัก
ไม่เหมือนอันนี้
น่ารักอะ
เออน่ารักไปอ่ะดูใส่หมวกใหม่ไหมพรมหมดอ่ะไปเดี๋ยวมั่วขอมั่วสุมก่อนเจอกันพรุ่งนี้
วันต่อมา
ถึงอีกวันหนึ่งแหละตัดมาแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะโอเคก็เมื่อวานนี้คนยังค้างเติ่งกับไอ้ที่เราตรวจสุขภาพกันอยู่เว้ยตัวเอง หลายคนสงสัยว่าผลมันออกหรือยังทำไมถึง ไม่บอกสักทีล่ะมันออกแล้วแล้วก็เนี่ยมันส่งมาแบบนี้เว้ย นี่เห็นปะซึ่งให้ดูใกล้ๆมันเป็นแบบภาษาของหมอเว้ยอ่านไม่ออกอย่างกากอะ่ะก็เมื่อวานนี้ก็พี่ไนท์ก็ดูไปแล้วนะไปแอบดูเป็นบางคำอันที่แบบว่าไม่ตรงกับชาวบ้านเขามันจะมีแบบว่าเนี่ยอย่างท่อนเนี้ยมันจะเป็นผลที่เราได้เว้ยส่วนท่อนเนี้ยจะเป็นแบบว่าค่ามาตรฐานซึ่งแบบว่ามีบางอันที่แบบไม่ตรงเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรเราก็ต้องแบบไปถามหมอเดี๋ยววันนี้ก็จะ แวะไปถามหมอด้วยว่าแม่งคืออะไรเพราะว่าอ่านไม่ออกแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะเดี๋ยวจะไปทำบุญก่อนเป็นแบบว่าบริจาคนู่นนี่นั่นเพราะว่าแม่เขาส่งเงินมาจากเดนมาร์กนะแบบว่าให้ไปทำบุญอะไรเงี้ยลูกๆก็เลยแบบว่าต้องทำตามนะครับเอาเงินไปใส่ซองให้เขามันมีที่แรกก็คือแถวคลอง6ฮะที่ที่2แถวธรรมศาสตร์ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงก็เดี๋ยวจะแวะไปหาหมอด้วยวันเนี้ยหลายอย่างเลยไปฮะอยู่ด้วยกันไป โอเคครับก็จะมีแบบพี่โดไปด้วยนะนู่นพี่โดเขากำลังขึ้นรถแล้วก็มีน้องดีด้วยฮะมีพี่เบลแล้วก็พี่ไนท์เป็นที่แรกน่าจะเป็นคลองหกมั้งเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กนู่นนี่นั่นทำพอเป็นพิธีเนาะให้คุณแม่เขาส่งเงินมาเนาะ เขาจะทะเลาะกับยุงทุกครั้งที่ยุงเข้ารถ
ทำไมมันต้องเข้ารถด้วยวะ
ยุงเป็นที่อะไรถึงเข้ารถนะไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เมื่อวานบอกเรื่องเมื่อวานกันดีตัวเองอะตัวเองเป็นหมอนั่งอ่านค่า
โอ้ย ก็รับบทเป็นหมอนะคะเขาส่งอันนี้มาให้เราก็คือเมื่อวานเนี้ยพี่พยาบาลเขาบอกว่า รอหมอ45นาทีนะคะเพื่อที่แบบว่าเขาจะมาบอกว่าเราเป็นอะไรบ้างเราเสี่ยงที่จะเป็นอะไรแล้วทีเนี้ยก็ไม่ได้รอกันสรุปก็คือผลออกมาไม่รู้เรื่องเลย
อ่านไม่ออก
ไม่รู้เรื่องคือมันคือศัพท์ทางการแพทย์เว้ยคือเราไม่รู้เลยเราก็เลย ดูไปทีละตัวแล้วก็ search Google สรุปที่เราได้มาคือที่ได้จาก Google มานะส่วนมากเลยจะเป็นไตกับฉี่ ฉี่นี่มีปัญหาแบบว่าจะมีอะไรไม่รู้อ่านใน Google นะของพี่ดิวก็ฉี่ขุ่น
ไม่ฉี่ม่วงฉี่เขียว
เออนั่นแหละแล้วก็เกี่ยวกับเม็ดเลือดไม่ปกติหรืออะไรสักอย่างนี่แหละคือเรารู้กันแค่นี้เพราะว่าเราเป็นหมอได้แค่นี้แหละ
ใช่สรุปก็คือกลายเป็นแบบว่าวิตกจริตนะแล้วก็เนี่ยวันนี้ต้องไปหาหมอซ้ำอีกทีเนี่ยไม่รู้จะเสียค่าหมออีกหรือเปล่าเนี่ยโง่ซะ
เรา ใช่เพราะว่าด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยไม่รอกัน
คิดไม่ถึงไงนึกว่าจะมีแบบสรุปอะไรอย่างงี้ให้แบบเป็นคำพูดให้แต่ไม่ใช่ก็คือต้องอ่านเองอะเราอะนั่นแหละผิดที่เราไปที่แรกกันฮะก็คลองหกใกล้ๆนี่เอง โอเคครับสิ่งละอันนี้ง่ายๆเป็นแบบว่า เราแค่บริจาคเงินเนาะเราไม่ได้ซื้อของเราไม่ได้ซื้ออะไรนะฮะก็ง่ายๆไป สวัสดีคนดูนะครับ อันนี้แก๊งตรุษจีน เหมือนจะไปตรุษจีนเชงเม้งที่ไหนเจเนี่ยพี่โดเขาเขียนอยู่อันนี้เป็นใบอนุโมงใช่ไหมขอชื่อกูได้ไหม
นี่ไงพี่ผมเยอะหน่อยนะ
เยอะเหรอคะ
ใช่เป็นไรไหม
เดี๋ยวมันจะเขียนไม่พอค่ะพี่
ไม่แค่นี้เอง
โอเคตอนนี้ก็คือพี่โดกำลังเขียนอยู่นะว่าแบบมีใครบ้างนะมีหลายคนครับที่ว่าร่วมทำบุญกับเรามีแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่บางกนกแม่สกลฮะแม่
เดี๋ยวผมไปเขียนตรงนู้นกันนะ
<laughs> จะหนีเลยเหรอ จะหนีเลยเหรอเยอะครับเยอะเยอะค่อนข้างเยอะถ้าให้พูดก็หลายคนครับแม่เขารวบรวมเงินที่เดนมาร์กไงแล้วมันหลายคนอาจจะแบบคนละแบบ1,000 2,000หรือว่า500 600อะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่นเขาก็เลยรวมชื่อกันมาแล้วมันเลยเยอะโอเคฮะเดี๋ยวรอพี่โดเขียนก่อนละกันแป๊บนึงโอเคครับเสร็จแล้วง่ายๆเหมือนกับว่าเรามาทำบุญเราไม่ได้ซื้อเป็นของหรือว่าอะไรมานะเราให้เป็นแบบว่าเงินสดพอเราเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็บริจาคให้เขาพอบริจาคเสร็จปุ๊บเขาก็จะออกใบเหมือนเป็นใบแบบใบเสร็จหรือใบ อนุโมทนาบุญอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเราก็เขียนชื่อเราลงไปเป็นความรู้นะครับว่าไอ้สิ่งเนี้ยคือมันเอาไว้ลดหย่อนภาษีได้ 100% เต็มเนาะถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรยังไงก็ search Google ดูนะครับว่าพิมพ์ไปว่าแบบว่าใบอนุโมทนาบัตรหรือใบอนุโมทนาบุญอะไรสักอย่างนั่นแหละ น่าจะมีบอกรายละเอียดนะมันก็เอาเผื่อใครแบบว่าเสียภาษีเยอะๆก็ลองไปบริจาคเงินดู ก็จะได้ลดหย่อนตรงนี้ฮะ
ลดหย่อนได้แต่ว่า ดูชื่อดิ เป็น10ครับผม
ถ้าหารกันก็น่าจะได้คนละ100 กว่าบาทโอเคครับก็เดี๋ยวไปที่ต่อไปอีกที่หนึ่งจะเป็นโรงพยาบาลเป็นของธรรมศาสตร์อ่ะ ก็เดี๋ยวจะขับรถไปสักพักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงถึงก็เดี๋ยวตัดไปแบบว้าแบบเร็วๆเลยแล้วกันคุณดูจะได้แบบไม่ต้องรอเนาะไปโอเคครับถึงแล้วกับศูนย์ธรรมศาสตร์ธรรมรักษ์ไม่รู้ว่าที่นี่เขาทำอะไรกันนะแต่ว่ารู้แค่ว่ามันสามารถบริจาคได้ตรงนี้เกี่ยวกับพวก การแพทย์หรือว่าเครื่องมือหมอหรือแบบว่าอุปกรณ์ช่วยผู้ป่วยอะไรอย่างนี้โอเคครับตอนนี้มากันหมดแล้วปึกเหลือน้องดี้ ไปไหน โอเคฮะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน โอเคครับอยากจะถามพี่นายว่าพี่นายรู้สึกไงครับที่ได้มาทำบุญในวันนี้
บอกความรู้สึกไม่ถูก
รู้สึกง่วงๆเพราะพี่นายนอนมาตลอดทางเลย ง่วง อยากนอนมั่งจัง หลับสบายสไตล์ไนซี่โอเคปะเข้าข้างในกันดีกว่าครับเข้าไปข้างในอาคารธรรมศาสตร์ธรรมรักษ์โอเคเข้ามาก็เจอพี่โดเขาติดต่อไว้เสร็จหมดแล้วนะก็แค่แบบเขียนใบนู่นนี่นั่นก็เสร็จก็จบ
ไม่แต่ว่าใบจะตามทีหลังเพราะว่าเจ้าหน้าที่ธุรการไม่อยู่วันนี้
วันอาทิตย์ด้วย
ก็จะ ใช่ก็จะแค่ยื่นกันเป็นพิธีถ่ายรูปอืม
ว่าประวัติความเป็นมาของที่นี่เหรอ
ใช่
เขาสร้างมาเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ก็เมื่อกี้ถามพี่เขามาพี่เขาบอกว่าเหมือนกับว่าให้พักให้ผู้สูงอายุที่เหมือนกับว่ากำลังจะจากไปอะไร พักก็เลยหลบมาอยู่ลึกๆหน่อยจะได้แบบ ไปโดยสงบอะไรเงี้ย
เน้นเป็นแบบสงบเน้นสงบ
เห็นบางเคสที่เขาบอกว่าหมอบอกว่าอีก4 ชั่วโมงอีก 4 ชั่วโมงจะไปแล้วอะไรเงี้ยพอมาพักที่นี่จริงๆก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์จากที่หมอบอกว่า4
อ๋อ ก็
ชั่วโมงกลายเป็นอาทิตย์เลย
มันมาพักอะ
ใช่
ก็ประมาณนี้
ก็เชิญชวนแล้วกันนะเชิญชวนปกติ
เชิญชวนแล้วกัน
ก็จะมีแต่ญาติคนไข้ที่บริจาคแต่ถ้าใครไม่มีที่ก็ประมาณนี้ก็ได้
ใช่ ใช่ ถ้าเกิดใครไม่มีตังอะไรก็บริจาคตามกำลังนะครับใครมีเยอะก็ให้เยอะมีน้อยก็ให้น้อยก็แล้วแต่เรามันไม่ห้ามกันเว้ยแล้วก็ว่าวันนี้ว่าจะแวะโรงพยาบาลด้วย
แวะไปกินข้าวนะคะ เพราะว่าได้คูปองมาเมื่อวาน
ไม่แวะไป
<laughs>
อ่านอะไรอย่างงี้
ไปดูผล
ใช่โอเคกลับมาถึงโรงพยาบาลแล้วแล้วก็เราก็ไปฟังผลตรวจหมอเลยดีกว่าไป เร็วไปไหม
ไม่ ถ้าไม่อยากถ่ายก็ไม่ต้องถ่ายก็ได้ มันดูแบบลำบากอย่างนี้
ไปฮะถึงโรงพยาบาลแล้วไปดูกันว่าหมอเขาจะว่าไงบ้างให้เขาอ่านค่าให้หน่อยเพราะว่าเรามันพวกโง่อ่านค่าไม่เป็นนะครับ
เรามันคนจน แม้หน้าหมนถึงไม่มอง
ไป โอเคครับได้มาแล้วก็เมื่อกี้เข้าไปฟังหมอตรวจแล้วล่ะว่าเป็นยังไงก็สรุปแล้วโดยรวมก็คือปกติทั้งหมดนั่นแหละก็คือเขาจะมีพวกแบบว่าค่าเลือดค่าไตค่านู่นค่านี่ตรวจฉี่ตรวจเลือดตรวจหัวใจอะไรปกติหมดแหละแต่เมื่อวานเนี้ยอย่างลอกก็คือแบบว่ามันจะมีบางค่านะที่แบบว่ามันสูงกว่าแล้วเราก็ไปหากันสรุปก็คือแบบพี่นายเป็นมะเร็งนะเมื่อวานนี้
มันอยู่ในค่าที่แบบปกติพี่คุณหมอบอกแล้ว เราไม่ได้เป็นอะไร แต่ของเขานี่จะเป็นเกล็ดเลือดก็คือจะน้อยนิดนึง คือเขาแนะนำให้บำรุงเลือดช่วงเนี้ย มันจะเกิดขึ้นแบบว่าช่วงที่เราเป็นเมนแล้วเราเสียเลือดอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ
แสดงว่าพี่นายท้องนะครับ
โอ้ยอย่ามาเว้าเด้อ ให้เลี้ยงเด้อ
โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดคลิปออกมาแล้วมันน่าเบื่อยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันเพราะว่าเรา
ได้ทำดีที่สุดแล้ว
ใช่ อยู่ในนี้เขาอาจจะไม่ตลกเท่าอยู่ในโอฮาน่านะฮะ
ไม่ คือในเนี้ย มันคือเราอะในโอฮาน่าคือพวกคุณคือโอฮาน่าแต่ แต่อันนี้คือพวกคุณจริงๆอะ
โอเคก็ยังไงก็ขอโทษด้วยละกันถ้ามันไม่สนุกหรือว่ายังไงอ่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ DO STOLUN ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะถึง 200,000 แล้วอีกประมาณ 4,000 กว่าคนก็ฝากด้วยนิดนึงนะครับช่วยกันหน่อยนะคนละครึ่งทางแล้วก็อยากคอมเมนต์อะไรหรือว่าอะไรเนี่ยก็แฮชแท็กมาด้วยสมฟรานะแก๊งเราชาวแก๊งสมฟ้านะครับเอาไว้ไปพิมพ์ป่วนช่องอื่นๆได้นะพวกเรามันสายป่วนอยู่แล้วนะโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีมากครับ